อาร์ต พศุตม์ร้องขอพักชำระหนี้รถบ้านน้ำไฟภาษีให้ประชาชน พักหายใจดีกว่าเยียวยา อาร์ต พศุตม์ร้องขอพักชำระหนี้กลายเป็นภาระหนักหน่วงของประชาชนที่มีค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวและบ้าน จนพระเอกหนุ่มอาร์ต พศุตม์บานแย้มต้องออกมาโพสต์ขอเป็นกระบอกเสียงพูดแทนประชาชนที่ต้องอดทนอดกลั้น หาเงินมาชำระหนี้สินในช่วงวิกฤตโควิดจนแทบไม่ได้พักหายใจในสถานการณ์ที่ค่อนข้างลำบาก โดยอาร์ต พศุตม์เผยว่าประชาชนขอร้องช่วยพักชำระหนี้ช่วงนี้ไปก่อน ค่ารถ ค่าไฟฟ้า ค่าบ้าน ค่าน้ำ ค่าภาษีสัก3 เดือนประชาชน ขอเวลาหายใจจะได้ไหมครับ สถานการณ์ตอนนี้ก็ใกล้เหมือนล็อกดาวน์ช่วยล็อกค่าใช้จ่ายให้ประชาชนหน่อยเถอะ ผมขอเป็นกระบอกเสียงแทนประชาชนอีกด้านหนึ่งครับน่าจะดีมาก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 ถ้าช่วยได้ผมว่าจะดีกว่าเยียวยาอีก ถ้าหยุดต้นควรหยุดดอกด้วย ความเห็นส่วนตัว เพราะทุกคนตอนนี้รายรับเป็นศูนย์ งานนี้ชาวเน็ตต่างพากันคอมเมนต์กระหน่ำจากความเป็นจริงที่ต้องพบเจอค่าใช้จ่ายที่มีมากกว่ารายได้ จากประชาชนบางส่วนจนกลายเป็นภาระหนี้สินเผยว่าใช่ค่ะอยากให้หยุดแต่หนี้สินไม่หยุดจะเอามาจ่ายค่ะ เงินทุนหมดแล้ว จริงค่ะหนี้เยอะมากตอนนี้ เห็นด้วยพักแล้วเริ่มใหม่ไม่ทบดอกเบี้ย จริงที่สุดแดดครับเพิ่งโดนจ่ายค่าเช่าไป 50,000 ครับ เห็นด้วยค่าขนาดตอนนี้ยังได้รับ SMS กยศให้ไปจ่ายเลยค่ะปกติก็จ่ายทุก ปีแต่ตอนนี้จะหยุดพักก่อน SMS ก็ทวงอยู่นั่นแหละขอให้ฝันเป็นจริงด้วยเถอะครับ